ถ้าให้พูดถึงรถยนต์ที่เป็นตำนานสักคันหนึ่งนะครับ ชื่อของ Mercedes-Benz SL เนี่ยต้องเป็นชื่อแรก ๆ ที่หลายคนนึกถึงแน่นอน ตลอด 70 ปีที่ผ่านมานะครับ รถรุ่นนี้ผ่านอะไรมาเยอะมากจริง ๆ จากรถแข่งพันธุ์ดุในสนามแข่ง สู่การเป็นไอคอนแห่งความหรูหราบนท้องถนน วันนี้เราจะมาค่อยๆ เปิดตำนานบทนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ ทุกตำนานมันต้องมีจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ แล้วจุดเริ่มต้นของ SL Moru เนี่ยมันมาจากคำง่ายๆ 2 คำนี้เองครับ ฟังดูเหมือนธรรมดา แต่มีความหมายที่ทรงพลังมากๆ และกลายเป็นหัวใจของรถตระกูลนี้มาจนถึงทุกวันนี้เลย และ 2 คำนั้นก็คือ Super Light ภาษาเยอรมันที่แปลว่าเบาเป็นพิเศษ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อย่อว่า SL นั่นแหละครับ แนวคิดง่ายๆ แค่นี้เอง ที่ว่าสมรรถนะต้องมาพร้อมกับน้ำหนักที่เบา แต่มันคือเมล็ดพันธุ์แรกเริ่มของทุกสิ่งทุกอย่างที่ตามมาตลอด 70 ปีเลยครับ เอาละครับ เรามาย้อนเวลากันหน่อยดีกว่า กลับไปสู่จุดเริ่มต้นจริง ๆ จุดที่ SL ยังไม่ได้เป็นรถหรูบนท้องถนน แต่เป็นเหมือนนักสู้ที่เกิดมาเพื่อสนามแข่งโดยเฉพาะเลย และนี่คือโฉมหน้าของ SL คันแรกของโลกครับ รหัส W194 มันคือรถแข่งพันธุ์แท้เลย เป้าหมายตอนนั้นมีอย่างเดียวเท่านั้น คือการนำพา Mercedes-Benz กลับสู่ความยิ่งใหญ่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตอีกครั้ง หลังจากช่วงสงครามโลก แล้วอะไรที่ทำให้มันเจ๋งขนาดนั้นน่ะล่ะครับคำตอบอยู่ตรงนี้เลยครับ โครงสร้างที่เรียกว่า tubular space frame เนี่ย ลองทายดูสิครับว่ามันหนักเท่าไหร่ แค่ 50 กิโลกรัมเท่านั้นครับ ใช่ครับ 50 กิโลเอง ความเบาขนาดนี้เลยครับ ที่ทำให้มันได้เปรียบคู่แข่งในสนามแบบมหาศาลเลย แล้วผลลัพธ์นั่นเหรอครับ โอ้โห เรียกว่าถล่มทลายเลยครับ ในปีแรกที่ลงแข่ง 300 SL กวาดชัยชนะจากรายการใหญ่ๆ ทั่วยุโรปและอเมริกา ตั้งแต่ลือมัง ไปจนถึงคาเรราพานอเมริกานาที่เม็กซิโก คือเป็นการประกาศศักดาให้โลกรู้เลยครับว่า ฉันกลับมาแล้ว แต่ชัยชนะในสนามนะครับ มันเป็นแค่บทแรกเท่านั้น เรื่องที่พีคกว่านั้นกำลังจะเกิดขึ้น เมื่อไอ้เจ้ารถแข่งสุดโหดคันนี้กำลังจะกลายร่างเป็นรถยนต์ที่คนธรรมดาอย่างเราๆสามารถเป็นเจ้าของได้ เห็นความต่างชัดเจนเลยใช่ไหมครับ จากรถแข่งทางซ้ายที่ดูดิบๆ ทุกอย่างเน้นฟังก์ชันการใช้งานเป็นหลัก สู่รถที่ขายจริงทางขวา ที่ดูสวยงามและประณีตขึ้นมาก การเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์นี้ต้องยกความดีความชอบให้คนคนหนึ่งเลยครับ คือแม็กซ์ฮอฟแมนผู้นำเข้ารถในอเมริกาที่มองเห็นเพชรเม็ดนี้ แล้วเชื่อว่า เฮ้ย คันนี้มันขายได้แน่ ๆ และนั่นแหละครับ คือจุดกำเนิดของรถยนต์ที่ทั้งโลกต้องจดจำไปตลอดกาล The Gullwing เรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เกี่ยวกับประตูปีกนกนางนวลที่เป็นเอกลักษณ์สุด ๆ นี้ก็คือ จริง ๆ แล้วมันไม่ได้ออกมาเพื่อความเท่เลยนะครับ แต่มันเกิดจากความจำเป็นล้วน ๆ ก็เพราะไอ้โครงสร้างแบบ Space Frame ที่เล่าไปตอนแรกนะสิครับ ขอบด้านข้างมันสูงมาก สูงจนติดประตูแบบธรรมดาไม่ได้ วิศวกรเลยต้องแก้ปัญหาด้วยการเปิดประตูขึ้นไปด้านบนแทน แล้ววิธีแก้ปัญหานี่แหละครับ ที่กลายมาเป็นตำนานที่น่าจดจำที่สุดของรถรุ่นนี้ไปซะอย่างนั้น Gullwing มันเท่ก็จริงครับ แต่ความต้องการของตลาดโดยเฉพาะในอเมริกานั้นต้องการรถที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันมากกว่า Mercedes-Benz ก็เลยเปิดตัวรุ่น Roadster ตามมาในปี 1957 ครับ โดยปรับปรุงโครงสร้างเพื่อให้มีประตูแบบปกติ และก็มอบประสบการณ์การขับขี่แบบเปิดหลังคาได้นั่นเอง และตรงนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญอีกครั้ง เมื่อตัวตนของ SL ได้เปลี่ยนทิศทาง จากรถสปอร์ตดิบๆ เน้นสมรรถนะ ไปสู่การเป็นรถยนต์แบบ Grand Tourer ที่เน้นความหรูหราและความสบายในการเดินทางไกลมากขึ้น นี่คือ W113 หรือที่รู้จักกันดีในชื่อเล่นว่า JD หรือ Pagoda ครับ ซึ่งก็มาจากรูปทรงของหลังคาแข็งที่มันเว้าตรงกลางนั่นแหละครับ ซึ่งนอกจากจะสวยงามแล้วนะ ยังช่วยเสริมความแข็งแรงและความปลอดภัยอีกด้วย รูปนี้คือการผสมผสานที่ลงตัวมากๆ ระหว่างสมรรถนะ ความสบายและความปลอดภัยครับ จากนั้นก็มาถึงยุคของ R107 ครับ ซึ่งกลายเป็นภาพจำของความสำเร็จและไลฟ์สไตล์หรูหราในยุค 70 และ 80 เลย ถ้าเราย้อนกลับไปดูหนังฮอลลีวูดในยุคนั้นจะเห็นรถรุ่นนี้ปรากฏตัวอยู่บ่อยมากๆ มันไม่ใช่แค่รถยนต์แล้วครับ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งยุคสมัยอย่างแท้จริงเลย ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับว่ารถรุ่นเดียวจะอยู่ในสายการผลิตได้นานถึง 18 ปี นี่คือเครื่องพิสูจน์ความนิยมอย่างแท้จริงเลยนะครับ และทำให้ R107 กลายเป็น SL ที่อยู่ในตลาดนานที่สุดในประวัติศาสตร์เลยทีเดียว หลังจากครองใจผู้คนมายาวนานถึง 18 ปี โลกก็เริ่มหมุนไปเร็วขึ้นครับ เทคโนโลยีกลายเป็นหัวใจสำคัญ และ SL ก็ต้องปรับตัวเข้าสู่ยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยนวัตกรรมอันน่าทึ่ง ในช่วง 30 ปีหลังมานี้ SL เต็มไปด้วยนวัตกรรมที่น่าทึ่งมากครับ เริ่มจาก R129 ที่มี roll bar นิรภัยแบบ pop-up เป็นครั้งแรกของโลก จากนั้น R230 ก็ปฏิวัติวงการด้วยหลังคาแข็งพับไฟฟ้า Vario Roof และล่าสุดกับ R231 ก็กลับไปสู่รากเหง้า Super Light อีกครั้งด้วยการใช้ตัวถังอลูมิเนียมทั้งคันเป็นครั้งแรกครับ และนี่คือโฉมหน้าของ SL ในปัจจุบันครับ ที่น่าสนใจคือมันถูกพัฒนาขึ้นโดย Mercedes AMG ทั้งหมดเลย ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ ว่า SL ได้หวนคืนสู่รากเหง้าของการเป็นรถสปอร์ตสมรรถนะสูงอีกครั้งหนึ่งแล้ว และภาพนี้ก็คือบทสรุปของการเดินทางทั้งหมดเลยครับ 70 ปี 8 Generation ไม่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน แต่จิตวิญญาณดั้งเดิมของ SL ก็ยังคงอยู่เสมอมาอย่างน่าทึ่งจริง ๆ จากรถแข่งสู่รถหรู และกลับมาเป็นรถสปอร์ตอีกครั้ง การเดินทาง 70 ปีของ SL ทำให้เรารู้ว่าการเป็นไอคอนอาจจะไม่ใช่การหยุดนิ่งไม่เปลี่ยนแปลง แต่คือการปรับตัวและพัฒนาอยู่เสมอ โดยที่ไม่เคยลืมว่าตัวเองเกิดมาจากอะไร แล้วสำหรับทุกคนล่ะครับ คิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้รถคันหนึ่งกลายเป็นตำนาน